ทุกคนของฟรีชิ้นนี้โคตรเท่เลยค่ะ บอกเลยว่าเหมาะกับน้องๆผู้ชายนะคะ มันคือเอฟเฟกต์ออร่าที่เป็นน้ำแบบนี้นะ จะอยู่รอบตัวของเราไม่มีไม่ได้แล้ว บอกเลยว่าตัวพี่แป้งเป็นผู้หญิงพี่แป้งยังอยากได้เลยนะคะ เขาแจกเพียงแค่ 3,500 ชิ้น ตอนนี้ของออกไปนิดเดียวนะคะน้องๆ เพิ่งมาใหม่ล่าสุดเลยใครอยากได้เราไปดูกันค่ะว่าทำยังไงบ้างเข้า map ตามพี่แป้งมาเลยค่ะ พี่แป้งจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เหมือนเดิม ซึ่ง map นี้นะคะน้องๆเคยเล่นกันแล้วค่ะ เพราะเขาแจกของสวยๆหลายชิ้นมากๆเลย เมื่อน้องๆเข้ามาแล้วนะคะน้องๆจะเห็นว่าตัวพี่แป้งเนี่ยถือค้อนอยู่ให้น้องๆนะคะ กดคำว่าฟรี UGC ด้านขวามือนะคะน้องๆจะเห็นว่ามันจะเป็นออร่าของเราแบบนี้นะคะ แต่ว่าเราเนี่ยจะต้องหมุนวงล้อค่ะ ซึ่งน้องๆอาจจะไม่มี spin เลยนะคะ ซึ่งการที่เราจะได้ spin มาเนี่ยคือการที่เราอยู่ในเกม 10 นาทีทำลายบล็อก 500 บล็อกแล้วก็เปิดไข่ 200 ฟองค่ะ ซึ่งการทำลายบล็อกเนี่ยให้น้องๆเดินมาตรงนี้ได้เลยนะคะ จะอยู่ตรงกลางตรงนี้เลย ให้น้องตีตีตีไปทำลายบล็อกไปนะคะ500 บล็อกนั่นเองนะคะ จากนั้นก็มาเปิดไข่ทั้งหมด 200 ฟอง ซึ่งไข่เนี่ยน้องๆอาจจะโดนราคาไม่เหมือนพี่นะคะ ของพี่มันไปหลายเวลแล้วนะคะ มันอาจจะแพงหน่อย ถ้าน้องๆเป็นมือใหม่เนี่ยไข่นะคะ เวลาเปิดมันอาจจะถูกกว่านะคะ ใครที่อยากได้นะคะรีบมาทำตั้งแต่ตอนนี้เลย